ชื่อสุพัตราอนุรักษ์ค่ะ ก็ทำมะละกอเรดเลดี้นะคะ เป็นมาตรฐานอินทรีย์ส่งขายอยู่ใน Modern Trade นะคะ ในห้างในกรุงเทพอะค่ะ ของพี่อะเป็นมาตรฐานอินทรีย์ค่ะ เป็นมาตรฐานอินทรีย์ออแกนิคไทยแลนด์ค่ะ แล้วก็รวมกลุ่มกันทำเกษตรอินทรีย์ค่ะ ก็ทำเกษตรอินทรีย์มาประมาณ 10 ปีแล้วค่ะ การขอมาตรฐานนะคะ ก็คือเหมือนมาตรฐานอินทรีย์ออแกนิคไทยแลนด์นะคะ ก็คือต้องมีแหล่งน้ำเป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งเป็น น้ำที่สะอาดนะคะ แล้วก็ ปราศจากพวกโลหะหนักนะคะ ตะกั่วสารหนู ปรอทพวกนี้นะคะ ในดินก็เช่นกันค่ะ แล้วก็ ไม่มีการใช้สารเคมีใด ๆ ในแปลงค่ะ ก็ใช้ชีวภัณฑ์แทนค่ะ ปุ๋ยเคมีก็ใช้ปุ๋ยหมักแทนค่ะ เราก็หมักปุ๋ยที่ มีคุณสมบัติเทียบเท่าที่ให้ได้ธาตุอาหารครบค่ะ ก็จะใช้เป็นปุ๋ยหมักคุณภาพสูงค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากปุ๋ยหมักทั่วไปค่ะ ก็คือ ในปุ๋ยหมักทั่วไปก็จะเป็นพวกปุ๋ยคอกอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็หมักแต่คุณภาพสูงอะค่ะ จะเพิ่มรำปลาป่นแล้วก็กากถั่วเหลืองลงไปนะคะ เพื่อให้ได้ธาตุอาหารเยอะขึ้น เพราะว่ามะละกออะมันจะเลี้ยงลูกเยอะค่ะ แล้วก็
อืม
มันจะออกลูกตลอดทั้งปี มันต้องการอาหารเยอะ แล้วเวลาใส่ก็คือใส่ต้นละ1กระสอบค่ะ2เดือนใส่ครั้งค่ะ ก็คือใส่ยกกระสอบไปเลยค่ะ ตั้งแต่อายุ3เดือนขึ้นไปอ่ะก็คือเราเริ่มใส่1กระสอบแล้วค่ะ ก็หลายคนก็สงสัยว่าถ้าไม่ใช้ปุ๋ยเคมีแล้วจะได้ลูก เยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในสวนเราคือทดลองแล้วค่ะ ก็คือได้เยอะ
ให้ดูดินหน่อยนะไอ้ปุ๋ย
นี่ค่ะ อันเนี้ยเนื้อปุ๋ยค่ะ
อันนี้หมักกี่วันแล้ว
อันเนี้ย หมักไว้1เดือนแล้วก็ตักใส่กระสอบไว้อีกประมาณเดือนกว่าๆแล้วค่ะ
อ๋อแปลว่าใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้วค่ะ ใช้ได้แล้ว อันนี้เป็นที่เช่าค่ะ เป็นที่เช่าค่ะ
อือฮึ
ก็คือมาตรฐานออแกนิคไทยแลนด์เราต้องมีสัญญาเช่าค่ะ แล้วก็คือยิงพิกัดลงมาคุณต้องมีที่ดินในแปลงนั้นจริง แล้วก็ปลูกจริงค่ะ
อ่าฮะ
มีที่ดินที่ชัดเจนนะคะหญ้าจะตัดเดือนละครั้งค่ะ อันนี้ก็คือยังไม่ถึงเดือนค่ะหญ้าก็จะขึ้นรกขนาดนี้แล้วค่ะ อันนี้ก็คือปุ๋ยหมักที่ เตรียมสำรองไว้ใส่นะคะ ก็จะรกนิดนึง
อืม
ราคาก็พอไปได้อะค่ะ มันก็ยังคุ้มทุนอยู่ เพราะว่าเราทำเกษตรอินทรีย์อะค่ะ มันก็ราคามันก็ ค่อนข้างพิถีพิถันนิดนึงค่ะ
อืม
เหมือนกับการปลูกของเราก็พิถีพิถันนะคะ
อืม
ราคามันก็จะดีกว่านิดนึงค่ะ เนี่ยก็ดู
ดูคอนเทนต์แบบเต็มๆ กดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยครับ ชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel ช่อง P Space พื้นที่เล็กๆ และอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ Facebook Page P Space พื้นที่เล็กๆ ด้วยนะครับ